สุดซอยซอยสุดสวยสุดสุดซอย ชาเลมอนโทษนะคะมีชามะลิชาใสอะไรอย่างนี้ไหมคะไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
เอาเป็น lemon tea แก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะทานหวานไหมคะ
อ่าเอาเป็นหวานเจ็ดสิบได้ไหมคะ
ได้จ้า
ค่ะ อันนี้สอบถามได้ไหมคะว่าร้านเครื่องปั้นดินเผาอยู่ตรงไหนเหรอคะ
เลี้ยวซ้ายไปเนี่ยค่ะชื่อร้านลุงตีอยู่ประมาณอ่าเดินไปประมาณสามถึงสี่ร้อยเมตรอะค่ะ
อ่ะเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้แล้วก็วน
ตามทางเลย
ไปตามทางเลยโอเคค่ะร้อนอะมันร้อนเดี๋ยวนั่งค่ะมาซื้อชามะนาวนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเดินวนออกไปไปเครื่องปั้นดินเผาเลยข้าวก็หิวแต่ว่า
ใช่
เดี๋ยวไปทำก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยกินข้าวนะจ๊ะ ไม่มีใครถ่ายรูปให้เลยอ่ะ ไปไหนมาไหนคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนก็คือ จะไม่มีใคร ถ่ายรูปถ่ายคลิปให้ก็ต้องแบบใช้ขาตั้งกล้องอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ ใช้ คนแถวนั้นนั่นแหละถ่าย ไอเทมของเรานะคะห้ามลืมเด็ดขาดนะคะเวลาไปไหนมาไหนไม่งั้นนะคะ ตุยค่ะ เออรบกวนถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสแกนนะ <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะคือทริคของเราเฮ้ยทุกคนถึงแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวนะแป้งให้ดู นี่เห็นไหมเห็นป้ายอย่างนี้ไหม ตึง เขาบอกห้าสิบเมตร เราก็เดินไปจ้า น่าจะข้างในนะคะ โอ้รถ ค่ะ ไปชวนหนูนะคะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะชนเราอ่ะทุกคน น่าจะอยู่สุดซอยนะคะทุกคนก็คือว่าถ้าเห็นป้ายเมื่อกี้ก็คือเดินตรงเข้ามาเลยจ้ะสุดซอยซอยสุดสวยสุดสุดซอย ก็มาถึงนะคะทุกคนก็จะได้บัตรคิวแบบนี้นะคะแล้วก็เก็บพวกเครื่องประดับนะแนะนำอย่าใส่สีขาวมาทุกคนไม่งั้นมันจะเปื้อนนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะวุ่นวายเอานะคะคุณแม่ เหงื่อหนูไหลแบบเยอะมากทุกคน นี่นะคะแล้วก็ผูกผ้ากันเปื้อน ไปค่ะ
My pretty, pretty boy, I love you like I never ever loved no one before you. Pretty, pretty boy of mine, just tell me you love me too. Oh my pretty, pretty boy, I need you. Oh my Pretty, pretty boy, I do. Let me.
ทุกคนก็ปั้นเสร็จแล้วนะคะ ประเด็นคือถ้าใครนะ ที่จะเผาด้วยก็จะรอประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็เสียค่าเผาประมาณหนึ่งร้อยบวกค่าส่งอีกสามสิบทั้งหมดเป็นสองร้อยสามสิบนะ ก็คือปกติถ้าสมมติว่าไม่ส่งไม่เผาเนี่ยก็อยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าสนุกมากเปิดประสบการณ์สุดๆแบบไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ทุกคนถ้าไม่ได้มีพี่เขาช่วยคือแบบแป้งทำไม่ได้แน่ๆเลย เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าตอนที่มันมาส่งถึงแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไง ถ้ายังไงใครติดตามแป้งเดี๋ยวแป้งจะถ่ายลงให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงไปหาอะไรกินกันค่ะหิวมากเลยไปกัน เฮ้ยแป้งนั่งห้อยขาแบบนี้ น่า คือวิวเลิศมากดูนะหนึ่งสองสาม ปึ้งเป็นไง ปึ้ง ปึ้ง ปึ้งอ๋อค่ะเดี๋ยวนะ อันนี้ คิว อาร์ code เหรอคะอ๋อยังค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ ป้า สั่งเป็น คิว อาร์ code เด้อจ้า นะจ้าหนูลูกใครมากินร้านนี้ก็ คิว อาร์ code นะ ได้ข้าวมาแล้วนะ อันนี้ก็จะได้เป็นกุ้งแบบนี้เลยนะ เห็นปะ คือร้อยสามสิบห้า ข้าวผัดกุ้งมันปูเป็นแบบกุ้งแม่น้ำตัวแบบ กำลังดีอ่ะ เออ แป้งว่าราคานี้โอเคนะ กับวิวแบบเนี้ย ดูดิ เป็นกุ้งแบบนี้เขาแบะมาให้นะ เลิศๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้แบบว่าใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาด้วย อืม ดีอ่ะ อันนี้อร่อย อืม อันนี้ดี เลิศ เดี๋ยวแป้งขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวภาพอาจจะตัดไปตอนที่เรากลับเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ร้อนไม่ไหว <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินก่อนนะคะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับ One Day Walk ของแป้งนะทุกคนเป็นไงสนุกกันบ้างไหมคะวันนี้ว่าตัดจบแบบงงๆเลยนะ เพราะว่าแป้งร้อนแล้วก็แบบลืมอัดด้วยทุกคนมันหลายอย่างมาก ยังไงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์ติชมแป้งเอาไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะพาไปที่ไหน รอติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย